สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emmino IT นะคะ วันนี้เอ็มจะมานำเสนอวิธีตรวจดูว่ามีใครมาติดตามเราบ้างนะคะ และก่อนที่จะไปดูเอ็มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเอ็มด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่ Facebook ของเรานะคะ เข้ามาแล้วให้ไปที่ขีดสามขีดข้างบนขวามือค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ มาที่ข้อมูลของคุณนะคะ แล้วก็ไปที่บันทึกกิจกรรมค่ะ แล้วก็มาที่การเชื่อมต่อนะคะ แล้วให้ไปที่ผู้ติดตามนะคะ พอเข้ามาเราก็จะเห็นรายชื่อผู้ติดตามของเรานะคะ แล้วก็วันที่เข้ามาติดตามนะคะ เขาก็จะมีบอกเราละเอียดเลยนะคะ วันที่เดือนแล้วก็ปีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ เอ็มต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ